ถ่ายเสร็จออกด้านนู้นเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายเสร็จออกด้านนู้นเลยนะ ครับ เปิดกล้องหน้ารอเลยนะจ๊ะ
เปิดกล้องหน้ารอเลยนะคะเป็นน้องเซลฟี่ให้นะคะ
เดี๋ยวน้องเซลฟี่ให้นะครับ
ไม่ได้ขอหยิบมา
เซลบ่อย
ตัวเองถ่ายแล้วมั้งนะ
ยืนแป๊บเดียว ไม่เอาหลายท่ายืนน้องเซลบ่อยแล้ว เซลบ่อยแล้วพี่อา
ถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะไม่ต้องกระซิบอะไรนะคะคิวยาว
พี่หมวย
ครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับ
เราจะไม่ใช่ผู้ดีเราก็ต้องมีความเกรงใจนะจ๊ะ รออะไรอีกแล้วหาเรื่องหาเรื่องแล้ว
งานเลยนะเรา
ต้องรีบ ยังไม่ทันเลย
ป๊อปป๊อปทำไม ตัวแล้วตัวแล้ว ขอช้อนหน่อยนึงบอก เอ๊ะจะมา
เจอกันนะคะ
เลยครับ